เฮ้ย
สวัสดีปีใหม่ครับอ่าแคทแคทร้านแคทแคมปิ้งนะครับ วันนี้เรามีสินค้าตัวใหม่มานำเสนอนะครับ เป็นโคมไฟ แอล อี ดี ที่เห็นอยู่นี่เลยนะครับ เป็นโคมไฟแบบอ่าสี วอร์มไลท์นะครับ ยี่ห้อเป็นผมตั้งชื่อให้เขาเลยนะครับ ว่าเป็นยียออียอและผองเพื่อนนะครับอ่ามันจะเป็นรูปลาสามสามตัวเป็นเพื่อนกันนะครับ แล้วก็ตัวโคมไฟเนี่ยเป็นโคมไฟ แอล อี ดี นะครับตัวเนื้อจะเป็นเนื้อซิลิโคนนะครับ ส่วนอันนี้มันจะเป็นพลาสติกนะครับ ตัวเราจะมาแกะกล่องให้ดูนะครับ ในกล่องก็จะเป็นตัวโคมไฟหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งตัวหนึ่งชิ้นนะครับ แล้วก็สายชาร์จ มันจะมีอีกรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่สามารถเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะครับอันนั้นจะใช้แบต สาม เอ สองก้อนนะครับ ใส่เข้าไป ตัวนั้นจะไม่สามารถชาร์จได้ แต่ตัวนี้จะเป็นตัวที่สามารถชาร์จได้นะครับ ราคาที่เราตั้งจำหน่ายไว้นะครับ ตัวนี้เราจะขายในราคา ห้าร้อย พร้อมส่งนะครับ พร้อมส่งทั่วประเทศ ส่งฟรีทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ส่วนตัวที่เป็นมีแบตเตอรี่ในตัวเราจะขายในราคา สี่ร้อย พร้อมส่งนะครับ เพราะนั้นถ้าเกิดตัวที่ที่ใช้แบตเตอรี่ สาม เอ สองก้อนนะครับ ก็มันจะราคาถูกกว่านิดนึง แต่ตัวสินค้าเนี่ยเหมือนกันทุกอย่างนะครับอ่ะเรามารีวิวส่วนตัวนี้ก่อนนะครับ พอดีเพิ่งได้รับสินค้ามา จริงๆผมกะว่าจะขายช่วงก่อนปีใหม่เพื่อให้ไปใช้กันนะครับ แต่มันสินค้าติดติดขนส่งมาไม่ทันนะครับ ก็เลยก็เลยได้มาขายช่วงนี้ก็กันนะครับตัวสินค้าจะมีสามสี ตัวที่เอามา unbox ให้ดูเนี่ยจะเป็นสีเขียวสีขาว ข้างในเป็นสีเขียวอ่อนๆนะครับตัววัสดุเนี่ยเป็นตัวพลาสติกตัวครอบตัวนี้จะเป็นตัวซิลิโคนตัวตัวครอบเนี่ยมันอาจจะไม่ได้กลมบล็อกทีเดียวนะครับ เนื่องจากมันเป็นซิลิโคนมันอาจจะมีแบบหุบเข้าไปอย่างนี้บ้างอะไรเงี้ยนะครับแต่ใช้ใช้ไปมันก็เอ่อมันก็จะเข้ารูปของมันเองนะครับ แล้วก็ตัวตัวที่ห้อยเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกเงานะครับถ้าเกิดเพื่อนๆได้ไปสำหรับเวอร์ชั่นที่เป็นสาย ยู เอส บี เอ่อตัวที่มีแบตในตัว มันจะมีที่ชาร์จอยู่ตรงหัวของมันนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็คือสายไฟนะครับ ตัวชาร์จมีที่สายเอ่อมีสายไฟชาร์จ ยู เอส บี มาให้ด้วยนะครับสำหรับวิธีการชาร์จก็คือเราก็แค่เสียบตัวที่ชาร์จเนี่ยเข้าไปที่ตัวของเอ่อตัวหัวเสียบตรงนี้นะครับปุ๊บอ่ามันก็จะมีสังเกตได้ว่ามันจะมีไฟแดงๆขึ้นสถานะว่ากำลังชาร์จตัว ตัวสินค้า อ่า มันจะเป็น ไฟ วอร์มไลท์ กดหนึ่งทีเป็นไฟระดับสูงสุดสว่างสุดนะครับ กดอีกทีนึงเป็นระดับที่สองคือสว่างปานกลาง กดอีกทีเป็นสว่างน้อยสุดนะครับ สำหรับการใช้งานสว่างมากสุดเนี่ยจะใช้ได้ประมาณ สองถึงสี่ชั่วโมงนะครับ แต่ถ้าเกิดไฟระดับกลางจะใช้ได้ประมาณสี่ถึง แปดชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไฟระดับล่างสุดเนี่ยจะได้ถึงแปดถึงสิบชั่วโมง อ่า ก็ว่าง่ายๆคือถ้าเกิดเพื่อนใช้ เพื่อนๆใช้หนึ่งคืน เพื่อนๆก็เอา power bank ชาร์จเอาไว้ในในตอนกลางวัน ก็สามารถใช้งานได้ต่อ นะครับ อ่า ถ้าเกิด อ่า ผมคิดว่าเพื่อนๆเอาไปใช้เนี่ย เนี่ยผมลองเอาห้อยสามตัว ความสว่าง ผมว่าพอใช้งานนะครับ อ่า ผม ผมปิดตัวหนึ่งทดสอบ ไฟให้เพื่อนๆดูนะครับ ตรงนี้เราก็สามารถแบบ อ่า ทำกิจกรรมตอนกลางคืนได้ กินข้าวกินอะไรได้นะครับ อ่า ผมลองขอปิดอีก อีกดวงหนึ่งนะครับ อ่า ก็ยังตอนนี้ก็ยังเห็นหน้าผมอยู่ใช่ไหมครับ ก็ผมว่าคิด คิดว่าหนึ่งดวงถึงสองดวงก็เพียงพอต่อการใช้งานเต็นท์หนึ่งนะครับ หนึ่ง หนึ่งเต็นท์ ถ้าเกิดมีเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะเอาสักสองดวงนะครับ อ่า โอเค วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ